รวมพลคนลูกทุ่งเงินล้าน หนังแห่งปีของคนลูกทุ่ง หลังจากสามารถรวมพลคนลูกทุ่งมากมายมาแสดงหนังเรื่องมนต์รักลูกทุ่ง เอฟ เอ็ม เมื่อสิบกว่าปีที่ผ่านมาจนกลายเป็นบันทึกหน้าหนึ่งของวงการหนังไทยว่าสามารถนำคนลูกทุ่งมารวมกันได้มากมายที่สุดในยุคนั้นล่าสุดเสี่ยแหบวิทยาสุภพรโอภาสจับโปรเจกต์ใหญ่ระดมคนลูกทุ่งอีกครั้งแบบไร้กำแพงค่ายในภาพยนตร์เรื่องรวมพลคนลูกทุ่งเงินล้านนักร้องและคนในวงการลูกทุ่งกว่า ห้าสิบ ชีวิตเอ่ยชื่อกันแทบไม่หวัดไม่ไหวงานนี้ก็ยังไม่รู้เลยค่ะว่าจะจ่ายค่าตัวกันอย่างไรฝั่งแกรมมี่นำทีมโดยไผ่พงศธร เปาวลีพรพิมล หญิงลีศรีจุมพล ส่วนฝั่งอาสยามก็เช่นบลูเบอรี่อาสยาม กุ้งสุธิราช วิรดาวงเทวัน บิวกัลยาณี ส่วนนักร้องรุ่นใหญ่ก็เช่นคุณฮายอาภพร ยิ่งยงยอดบัวงาม รุ่งสุริยา ทศพลหิมพานต์ จิงหรีดขาววงเทวัน คัทริยามารสี จอมขวัญกัลยา และอีกมากมายในวันเปิดกล้องบวงสรวงเริ่มด้วยความสนุกสนานบนรถบัสที่จะนำพาคนลูกทุ่งเดินทางกันไปทอดผ้าป่าสามัคคีเรียกได้ว่าสร้างความคลื้นเครงตั้งแต่บนรถกันเลยทีเดียว Thaithai News วันนี้เก็บภาพความสนุกสนานตั้งแต่บนรถบัสและพิธีบวงสรวงมาฝากกันพร้อมฟังแนวคิดในการสร้างภาพยนตร์เรื่องนี้จากเสี่ยแหบวิทยาและเหล่านักร้องว่ารู้สึกอย่างไรบ้างกับการแสดงครั้งนี้เราไปฟังกันเลยจ้า
ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยผมได้รับความกรุณาจากทั้งแกรมมี่ทั้งอาสยามซึ่งให้ความ เมตตาผมนะครับมีความเชื่อถือผมว่าสามารถที่จะทำให้วงการลูกทุ่งสืบสานต่อไปได้โดยไม่ทำลายวงการลูกทุ่งเพราะฉะนั้นทุกบริษัทให้ความไว้วางใจไม่ว่าจะเป็น อาร์ เอส ไม่ว่าจะเป็น Top Line ไม่ว่าจะเป็นชัวร์เอนเตอร์เทนเมนต์ ก็ให้ความร่วมมือส่งศิลปินมาคือแต่ละค่ายเพลงเทให้เลยว่าคุณวิทยาเลือกเอาจะเอาใครไปเล่น นะครับผมก็ดูความเหมาะสมดูความจำเป็นในแต่ละบทบาทที่น่าจะเป็นไปได้เพราะแต่ละศิลปินจะมาเล่นนั้นจะต้องเล่นเป็นตัวของตัวเองมากที่สุดเพราะว่าศิลปินลูกทุ่งเป็นนักร้องไม่ใช่เป็นนักแสดงอาชีพโดยตรงแต่เราสามารถสร้างให้เป็นอาชีพโดยตรงจากภาพยนตร์เรื่องนี้ สังเกตดูจากเรื่องแรกที่ผมทำให้อภพรนครสวรรค์กับยิ่งยงยอดบัวงามและสุนารีราชสีมาตอนนี้เป็นนักแสดงไปแล้วนะครับภาพยนตร์เรื่องนี้เราจะสร้างดาวดวงใหม่ให้เกิดขึ้นในวงการ แล้วสิ่งที่เรา คิดว่าหลายๆท่านคอยดูนะครับผมได้วางบทบาทให้กับดารารุ่นใหม่ด้วยในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เราสร้างมนต์เพลงลูกทุ่ง เอฟ เอ็ม ได้ หกสิบ ล้านโรงภาพยนตร์ในกรุงเทพ ถ้าเป็นเดี๋ยวนี้ก็ต้องเป็นร้อยล้านอยู่แล้วเมื่อก่อนที่โรงภาพยนตร์ไม่เยอะขนาดนี้ เดี๋ยวนี้ทั้งเมเจอร์ทั้ง เอส เอฟ โอ้โหโรงมา ฉายสี่วันก็รู้เรื่องแล้วฮะยี่สิบล้านสามสิบล้านเพราะนั้นเนี่ยภาพยนตร์เรื่องนี้เราก็คิดว่า เป็นความหวังฮะไม่น้อยกว่าเรื่องแรกแน่นอนกว่าผมจะทำเนี่ยไม่ใช่ว่าทำกันได้ทุกปีฮะภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยผมยังไม่รู้ว่าอีกสิบปีหรือเปล่าที่ผมจะได้ทำในการรวมคนคนอย่างนี้ขึ้นมาคราวนี้เรามีดาราใหม่ๆไผ่พงศธรเปาวลีหญิงลีเรามีกระแตกระต่ายมาเล่นในนี้เรามีบลูเบอร์รี่ ซึ่งมันเป็นน้ำใหม่ของวงการลูกทุ่ง และเรายังมีรุ่นหลานเหลนกำลังจะเกิดขึ้นข้างหน้าอีก ในภาพยนตร์เรื่องนี้เราจะฝากรุ่นหลานด้วย เพื่อให้สืบสานวงการลูกทุ่งให้เจริญก้าวหน้าขึ้นไป
ก็ดีใจค่ะได้มารวมพลเจอเพื่อนๆเจอรุ่นน้องรุ่นใหม่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะ
ก็มันเหมือนกับ มันมันเรารอภาพยนตร์พวกเราแบบที่เป็นลูกทุ่งแบบเนี้ยนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นการรวมนักร้องลูกทุ่งทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่ทั้งรุ่นพี่รุ่นน้องนะคะ มารวมกันในวันนี้ใช่ไหมคุณกุ้ง
ถูกต้องค่
ถูกต้องครับ
อาเจสุคะ
ะ วันนี้เป็นวันแรกนะคะ ที่เราเริ่มบวงสรวงแล้วก็จะทำถ่ายทำเลยนะคะ
เปิดกล้องถ่ายให้ให้ให้น้องๆ
เปิดกล้องเลย
พี่ๆสื่อมวลชนได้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 ชมกันเลย
ค่ะ
ก็ก็ฝากเอ่อรวมพลคนลูกทุ่งเงินล้าน
ค่ะ
นะคะใครเป็นแฟนของใครก็มาเป็นกำลังใจ
ใช่
รับรองว่าหัวเราะกันชนิดที่ว่าหัวกรรไกรขา
อุจจาระแตกอุจจาระแตนอ่าฮะ
ขา ขากรรไกร ขากรรไกรค่ะ
จริงๆเราได้รับการติดต่อนะคะ จากอยุธยาก็ไปใช่
อ่า
ก็โทรไปก็เออ มันจะเป็นภาคสองของลูกทุ่ง เอฟ เอ็ม อ่ามนต์เพลงลูกทุ่ง เอฟ เอ็ม เมื่อสิบปีที่แล้ว
ครับ ใช่แน่นอนครับ
พวกเรารอวันนี้มานานแล้วครับว่าลูกทุ่ง
ใช่
เอฟ เอ็ม ภาคสองจะมาเมื่อไหร่ วันนี้ถึงโอกาสพวกเราแล้วครับ พวกเราก็พร้อมที่จะทำงานเต็มที่ครับ
รวมพลคนลูกทุ่งเงินล้านนะครับ
หลานเราพูดดี
อ่า
ก็เป็นการรวมตัวของคนในวงการลูกทุ่ง ซึ่งบอกว่าทั่วฟ้าเมืองไทย
ครับ
นะครับ ใครที่เคยดูลูกทุ่ง เอฟ เอ็ม เมื่อตอนนั้นนะครับ
สิบสองปี สิบสองปี
ใช่ครับ ตอนนี้ก็กลับมาได้เจอได้เจอกันอีกนะครับ แล้วก็รับรองว่าป่วนสนุกแน่นอน
อ่า
เขาบอกว่าเรื่องยุ่งๆเนี่ยให้ลูกทุ่งเขาทำ
ถูกต้องครับ
แล้วคุณจะรู้ว่าความเป็นลูกทุ่งเนี่ยมันยุ่งแค่ไหน อยากรู้ อยากรู้ความแซ่บความเวอร์ความวุ่นวาย ก็ต้องติดตามชมเรื่องนี้ค่ะ
บูสบันหัวเราะลั่นฮาน้ำตาแตก
ก็คงต้องลุ้นกันต่อไปค่ะว่าเสน่ห์ของบทเพลงลูกทุ่ง ยังมีมนต์ขลังพอที่จะดึงเงินดึงสตางค์ออกจากกระเป๋าคนดูให้มาซื้อตั๋วดูกันได้มากน้อยแค่ไหน ก็เอาใจช่วยให้ประสบความสำเร็จก็แล้วกันนะจ๊ะ